สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชม มิตซูบิชิ TL สามสิบสาม เบนซิน สอง จังหวะ สามสิบสาม ซีซี ค่าย มิตซูบิชิ ลานสตาร์ทเบา น้ำหนักก็อยู่ประมาณ หก กิโล หก กิโลนะครับ ก็คือเครื่องค่อนข้างขึ้นไปทางใหญ่ละ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากจนแบบหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่คลัตช์ใหญ่นะฮะ คลัตช์ใหญ่ คลัตช์ใหญ่ก็คือไอเนี้ยนะ คลัตช์ใหญ่ ว่าก็ว่านะครับพี่ นี่เป็นตัวแรกของผมเลยนะฮะ ที่ซื้อมาแล้วมีหางติดมากับญี่ปุ่นนะฮะ ปกติ TL สามสิบสาม เนี่ย มากับรถชักล่องนะครับ แล้วเขาก็แกะหัวกันมาชนหางนะฮะ แต่นี่มาหัวหางครับ เนี่ย เนี่ยตัวแรกของทรัพย์ศิริ Online เลยฮะ พูดแบบเต็มปากเต็มคำเลย ตัวแรกของพวกเราที่มาพร้อมหัวหางจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลย เออ นะฮะ ราคาแจ้งให้ทราบก่อนเอา ห้าพันสามร้อย รวมส่งนะครับ เอา ห้าพันสามร้อย รวมส่งนะครับ มีประกันให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานครับ ตัวนี้โอเวอร์ฮอนให้ใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ หมายถึงว่าเราแยกชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำให้แบบดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ลูกปืน ลูกปืนเปลี่ยนครับ ลูกปืนเข้าเหวี่ยงซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่ ลูกปืนกกหางเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ สูบลูกสูบเสื้อก็เดิมๆนะครับ ถังเปลี่ยนใหม่ ลานสตาร์ทเบาอ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงตำหนิมีตรงนี้นะฮะ นิดนึงนะฮะ ตรงนี้นิดเดียว นี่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 นิดเดียว เป็นขาตั้ง อันนี้เป็นขาตั้งนะคุณผู้ชม เพราะเวลาเปลี่ยน เปลี่ยนใบมีด พี่ต้องตีลังกาเครื่องนะฮะ ไอหมวกข้างบนจะเป็นขาตั้งทันที อ่ะ ลองสตาร์ทดูฮะ ฟังเสียงดูฮะ เสียงนุ่มๆครับ นะ เสียงไม่ดังนะ เออ เสียงมันนุ่มนะ อ่ะ ฟังรอบครับ ไม่คิดมากแล้วนี่ฮะ เสียงนุ่มๆครับ อ่า ของแถมที่จะได้รับนะฮะ มีใบมีดสายสะพาย แล้วก็บังหญ้านะครับ คันเร่งเป็นแบบเร่งค้างแบบนี้นะครับ สวิตช์นี่โดนตัดนะครับ ตัดทิ้งครับ ไม่ใช้ มาใช้ตรงนี้ ใช้ตรงนี้แทน อ่ะ นวมเดิมนะครับ ก็พยายามจะไม่เอาออกอ่ะ นะฮะ มันก็ยังเปื่อยๆยุ่ยๆอ่ะ แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ ก็ติดไปอย่างนี้ดีกว่า ให้มันมีเสน่ห์หน่อยนะครับนี่ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ ใครที่ชื่นชอบลุยๆหน่อยเสียง เสียงไม่ดังมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะ และที่สำคัญ มิตซูบิชิ เคยเล่าไปหลายๆคลิปแล้วว่า เป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยเกเรพี่ ตัดได้เป็นวี่เป็นวันเลยนะ ไอ้ ไอ้มิตซูเนี่ย เอา ถ้าใครอยากรู้มีโมเมนต์แบบเป็นลมก่อนเครื่องก็เรียนเชิญนะ ห้าพันสามร้อย รวมส่งครับสวัสดีครับ